ฝุ่นมากครับ ต้องอาศัยรถน้ำจาก น้องเล็กสถาปัตย์นะครับ มาใน ส่วนของการกำจัดฝุ่นครับผม เอาพอดีพอดีครับผม ช่ำแล้วครับ มาถึงบ่อกันเลยทีเดียวครับผมทีมงานนี้ ขอบคุณไปยังหจกน้องเล็กสถาปัตย์ด้วยครับ ที่ อนุเคราะห์ รถน้ำมาให้ทีมงาน นี่ครับ มิซูฟูโซ่ครับ เรียกว่าชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวครับผม น่าจะประมาณสามรอบนี่ ดินคงจะอยู่ตัวครับ เดี๋ยวมาดูครับว่า น้องมะนาวนี่จะผ่านตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ หายใจโล่งท้องหน่อยครับ โล่งปอดโล่งปอด เดี๋ยวมาดู มะนาวครับผมจะไปได้ไหมครับ น่าจะจะ ไปได้สบายเหมือนกันนะครับ ได้น้ำนี่ วิ่งดีเลยทีเดียวครับผม เสียบอยนี่เพิ่งไปทำไดมาครับ สบายมากครับผม จริงๆแล้วทีมงานแมคโครนี่น่าจะมีรถน้ำเป็นของตัวเองสักคันนะครับ เป็นหกล้อก็ดี เอาไว้เราไปวิ่งแถวบ้านนี่ จะได้ไม่ต้อง เอ่อเดือดร้อนชาวบ้านครับ มีรถน้ำคอยฉีดน้ำให้นะครับ ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็อนาคตข้างหน้าอาจจะมีรถเป็นของตัวเองครับผมรถน้ำ แม่ <laughs> แฉะเลยครับ โอ้ กลิ่นหอมดินเลยครับ เอ่อ ทะเล ทะเลใจนะครับ สีน้ำเงินร็อกกี้ ไปทำท่อมาใหม่ครับ ลั่น ลั่นทุ่งเหมือนกันนะครับ อ่ะ ทำท่อใหม่ ทำปั๊มใหม่ครับผม ขอบคุณอีกครั้งครับผม ทีมงานกำนันเบนซ์นะครับ น้องเล็กสถาปัตย์ ขอบคุณที่มา ฉีดน้ำให้กับทีมงานเราครับ มีน้ำเหลือเปล่า นี่ครับผม เดี๋ยวลงไปแล้วครับ เดี๋ยวจะไป สูบน้ำ ครับผม เดี๋ยวไปดูครับเอออันนี้ให้ฉีดเข้ามาที่แคมป์ ที่พักของทีมงานครับ เพราะว่าทางเข้านะมีแต่ฝุ่นเลย เดี๋ยวให้ฉีดเดี๋ยวสูบน้ำตรงนี้เลยครับ สงสัยจะมา สูบน้ำขึ้นถังก่อนครับ โอ้บ่อนี้น้ำเพียบเลย นี่ครับ เดี๋ยวมาดูระบบสูบน้ำของเจ้ารถ เอ่อ ฉีดน้ำของ น้องเล็กสถาปัตย์นะครับ ว่าเขาสูบน้ำยังไงครับ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูครับ โอ้แหล่งน้ำเหลือครับผม เหลือๆครับ เพราะว่ามันเป็น บ่อน้ำจากโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับ
ต่อ
ฮะ
ไปเข้าบ่อนู่น
เข้าผิดบ่อ
นะ
เข้าผิดบ่อเหรอ เอา
เที่ยงเข้าบ่อนู่น
รออยู่บ่อนี้
ถอยยาวเลยทีนี้
ไอ้
ตายเลย
ผมทางออกเนี่ยเอาแม่งเปียกๆเลย มันถึงไม่ได้ลดอีก
เออ
สายยางผมไม่ไม่ถือนี่
ดี สายดูดถึงไหม
เหลือ
โอ้ดูดดูดดูดอย่างนี้เลยครับ ไม่ต้องติดตั้งอะไรนะ สายจุ่มอย่างเดียว เอาสายมาก็จุ่มอย่างเดียวครับ ถึงบอลุ้นกันหน่อย แม่ ได้ไหม เออได้ครับ สบายมาก ดีครับ อ๋อมีตัวดูด เดี๋ยวมาดูตัวดูด
ตัวนี้ก็เปิดได้
ได้ครับ
อ้าวของใคร ของใครพี่พระใครอ่ะ
ไปแอด
<laughs> โอ้ แม่ เดี๋ยวระบบดูด อ๋ออันนี้อันนี้เป็นระบบเข้า กลับไปกลับมาได้บ่
นี่ดูขึ้นครับ ครับ
อ๋อ
แล้วเราดูขึ้นก็ดูตัวนี้
คือใช้ตัวไหนตัว พี ที โอ เนี่ยเหรอปั่น
ใช่ครับ
อ๋อปั่นตัวหอยตัวนี้ อ้าวแล้วแล้วถ้าเราจะดูดเราก็แค่กลับ เปิดวาล์วดูด
เปิดวาล์ว เปิดก็ปิด
อ๋อ เออ ง่าย เอา เอา เปิดวาล์วแล้วนะครับแล้วก็เร่งเครื่อง เร่งเครื่องเลย ทำงานแล้ว
ไม่ไม่แจกให้กับข้าวนะ
ยังยัง แล้วก็เร่งเครื่อง ตอนนี้ สูบทำงานแล้วครับ เชื่อมต่อกับระบบ อ่า พี ที โอ ของ ของ เครื่องยนต์นะครับ ครับ ตอนนี้ดูดน้ำเข้าครับเดี๋ยวน้ำกำลังมาแล้ว น้ำมายัง ปรับวาล์วให้มีขนาด เล็กลงครับ อ่าตอนนี้ก็กำลัง สูบน้ำขึ้นถังครับผม เดี๋ยวจะระบายน้ำออกไปยังหน้างานที่ เราทำงานอยู่ครับเพราะว่าฝุ่นเยอะมากครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืม ติดตามคลิปตอนต่อไปครับว่าเราจะไป ถ่ายผลงานที่ไหนให้เพื่อนๆได้ดูครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ